ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Deal D Day ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พบเหล่าไอคอนชุดใหม่ล่าสุดได้แล้ววันนี้ใน FIFA Online สี่ ทั้งคอมและมือถือกดโหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกลุ่มแฟนผีคอเดียวกันคุยเรื่องปีศาจแดงครับ แค่คลิกไปที่ Tier One Club Open Chat ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับฮึดสู้กันเข้าไว้นะครับแฟนผีครับ ช่วงนี้อะไรๆอาจจะไม่เข้าทางพวกเราซะหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ สิ่งที่ไม่โอเคในสโมสรหลายอย่างในตอนนี้ครับ แฟนๆเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ มีประเด็นอย่างที่หลายคนทราบกันครับ หลังเกมที่อังกฤษเนี่ยถล่มเอาชนะแอลเบเนียนะฮะ แฮร์รี่แม็กควายที่ร้อยวันพันปีเนี่ยแทบจะไม่เคยโหม่งประตูให้กับยูไนเต็ดเลย แต่เล่นให้กับอังกฤษเนี่ยโหม่งเอาโหม่งเอาฮะโหม่งได้ไม่เท่าไหร่นะครับ อย่างที่รู้กันครับ คือเขาเนี่ยไปทำท่าดีใจแบบเอามือป้องหูครับ ประมาณว่าขอสยบเสียงวิจารณ์ ก็เลยโดนรอยคีนครับจับหนักในช่วงหลังเกมว่าจะอุดเสียงวิจารณ์เหรอ นายเนี่ยเล่นแย่มาทั้งเดือนนะ แต่ขอกลบเสียงวิจารณ์ทั้งที่เล่นดีแค่เกมเดียวเนี่ยนะ แต่แม็กควายก็บอกไปครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้จะไปตอบโต้ใครเลย แค่แสดงอาการดีใจไปตามปกติก็เท่านั้นเองครับ คือพอดราม่ามันเริ่มเยอะเนี่ยบวกกับผลงานส่วนตัวก็ไม่ดีนะครับ แฟนบอลก็เลยเริ่มสงสัยกันครับว่าปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยควรจะอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควายเหมือนเดิมหรือไม่อันนี้ย้ำว่าแฟนบอลตั้งข้อสังเกตแล้วก็เริ่มจะสงสัยกันนะครับ และส่วนใหญ่ครับก็มองไปถึงการมอบมันให้กับคริสเตียโนโรนัลโดแทนครับ ที่แม้พี่โดเนี่ยจะไม่มีปลอกแขนก็ตามนะฮะ แต่เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยศรัทธาในตัวพี่โดครับ ที่ผ่านมาตอนเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยพี่โดถือเป็นศูนย์รวมใจของทีมครับ คอยทำประตูสำคัญ คอยปลุกใจคอยกระตุ้นเพื่อนๆ สิ่งที่แฟนๆต้องการคือเมื่อทีมตามหลังเนี่ยเราต้องการผู้นำที่กระตุ้นทุกคนครับ เมื่อมีเรื่องราวในสนามหรือว่าเกิดการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยทีมต้องการกัปตันที่คอยปกป้องลูกทีมครับดูบอลกับแนทเองเนี่ยไม่ชี้นำนะครับว่าแม็กควายเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เพียงพอหรือเปล่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกัปตันคนปัจจุบันอย่างแม็กควายนะครับให้มีความเป็นผู้นำมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ากัปตันกระตุ้นลูกทีมจัดระเบียบลูกทีมไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยแฟนๆก็จะเริ่มไม่ให้ใจครับ แฟนๆเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมก็จะรู้สึกศรัทธาคุณน้อยลงครับ ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่คุณจะต้องแสดงภาวะผู้นำออกมาให้เยอะที่สุดนะแฮร์รี่ พูดถึงบทสรุปของการประท้วงเมื่อคืนวันเสาร์นะครับ สรุปแล้วเนี่ยการเกณฑ์แฟนบอลจำนวนมากมาที่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ มีเพียงแฟนบอลไม่กี่คนครับ ซึ่งนับแล้วเนี่ยไม่น่าจะถึง สองร้อย คนนะครับมาที่สนามครับนำโดยยูทูบเบอร์ต่างประเทศที่ชื่อซาอิดทีวีครับ ที่พาแฟนบอลกลุ่มหนึ่งมาที่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แม้ว่าคนจะน้อยก็ตามแต่ซาอิดก็บอกทุกคนที่อยู่ตรงนั้นอย่างมุ่งมั่นนะครับว่าเราต้องทำต่อไป เราต้องสู้เพื่อทุกคน อย่าถอดใจที่จะต่อต้านตระกูลเกลเซอร์นะ ส่วนสาเหตุที่การชุมนุมมีคนไม่มากเท่าที่คิดนะฮะ หรือภาษาบ้านๆก็คือเรียกว่าม็อบจุดไม่ติดเนี่ย สาเหตุก็น่าจะเกิดจากเป้าหมายของการไปชุมนุมที่ไม่เป็นเอกภาพนะครับ เพราะแม้ว่าแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยจะต้องการไล่โอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งนะครับ แต่ว่าแฟนบอลท้องถิ่นบางส่วนโดยเฉพาะในกลุ่มที่ยึดในขนบของสโมสรก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ พวกเขามองตำนานเหมือนเป็นคนในครอบครัวที่ทำร้ายไม่ได้ครับ จริงอยู่ครับแฟนบอลท้องถิ่นหลายส่วนอาจจะไม่เชื่อมือโซชานะครับ แล้วก็อยากให้เขาออกไปจากตำแหน่งนะครับ แต่กลุ่มดังกล่าวกลุ่มนี้นั่นแหละฮะก็จะไม่ตะโกนไล่โอเล่ซึ่งเป็นตำนานของสโมสรครับ แฟนบอลบางกลุ่มทวิตตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับว่าคือถ้าเป็นการประท้วงเพื่อขับไล่เกลเซอร์เนี่ยเราไปนะ แต่ถ้าไปไล่โอเล่เนี่ยเราไม่ไป อาจจะมีแฟนบอลท้องถิ่นหลายส่วนที่อาจจะคิดแบบนี้ครับ การจุดม็อบจำนวนมากก็เลยไม่เกิดขึ้นนะฮะ อีกหนึ่งปัจจัยคือการที่กลุ่มตัวแทนแฟนบอลของสโมสรที่ใหญ่ที่สุดหรือว่ากลุ่ม Manchester United Supporter Trust หรือว่ากลุ่ม มัส เนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมกับการปลุกระดมในครั้งนี้ครับ ก็เท่ากับว่าการนัดหมายของแฟนบอลเกิดขึ้นเป็นเพียงกระแสใน Twitter เท่านั้นเองฮะ แต่ด้วยวาระการประท้วงที่ไม่ชัดตั้งแต่แรกครับ ก็คือไม่รู้จะเกลเซอร์เอาหรือว่าเกลเซอร์บอกโอเล่เอา ซึ่งโอเล่เอาแฟนบอลบางส่วนก็ไม่เอานะฮะ ก็เลยทำให้คนมาไม่เยอะเท่าที่คิดครับ ดูบอลกับแนทเองเนี่ยก็เข้าใจวัฒนธรรมนะครับที่ส่วนของต่างประเทศนะครับที่เขาเนี่ยไม่อยากให้ไล่โอเล่กุน่าโซชา ซึ่งต่างจากแฟนบอลชาวไทยบางส่วนที่อยากจะให้ไล่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแฟนบอลท้องถิ่นเนี่ยมองสโมสรและคนในสโมสรเนี่ยเปรียบเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตนะฮะที่พวกเขาเนี่ยเดินทางไปเชียร์ทุกวันเสาร์มีความผูกพันแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยเสนอครับว่าถ้าครั้งต่อไปจะมีการประท้วงเกิดขึ้นเนี่ยยังไงเนี่ยก็ขอให้เน้นหนักไปที่การประท้วงตระกูลเกลเซอร์เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าผลงานของยูไนเต็ดยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้แฟนบอลท้องถิ่นมีการตั้งกลุ่มตั้งม็อบที่ใหญ่ยิ่งขึ้นครับแล้วก็อาจจะพยายามปลุกกระแสเพื่อระดมมวลชนกันอีกครั้งครับครั้งนี้เนี่ยถือเป็นความผิดพลาดในการวางกลยุทธ์และการสื่อสารของกลุ่มแฟนบอลนะครับที่ทำให้การประท้วงครั้งนี้ไม่สำเร็จตามที่ตั้งเอาไว้ครับสำหรับประเด็นเกี่ยวกับเฮดโค้ชนะครับมีข่าวจากผู้สื่อข่าวระดับสูงสองคนรายงานร่วมกันนะครับเริ่มที่ไมค์แม็กกราดครับผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟที่ระบุว่ามาริโซโปเชติโน่ครับสนใจกลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าต้องการจะออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโดยแน่นอนนะครับว่ามีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่ใน list นั้นด้วยนะฮะสัญญาของพอชที่เปแอสเชเนี่ยเหลืออีกหนึ่งปีเต็มๆครับและการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปิดซีซั่นในกรณีที่ผลงานของเปแอสเชนั้นไม่เป็นไปตามเป้านะครับหรือถ้าเกิดว่าดันผลงานดีขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะได้คุมต่อครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะก็จะทำให้จังหวะของพอชไม่ตรงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วนะฮะในกรณีที่โซชาถูกยุติการทำงานในช่วงท้ายซีซั่นเช่นกันนะครับแม็กกราดยังระบุด้วยนะครับว่าเครดิตของพอชในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังคงดีมากๆโดยเฉพาะผลงานการพาสเปอร์เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสองปีที่แล้วรวมทั้งผลงานในการปลุกปั้นแฮร์รี่เคนขึ้นมานะครับ ส่วนบอร์ดบริหารยูไนเต็ดนั้นสนใจโพเชตติโนเป็นชื่อแรกๆในกรณีที่ต้องปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากโอเลกุน่าโซชาครับขณะที่ลอรีเวลครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก The Athletic นะฮะรายงานว่าแม้ว่าผลงานจะย่ำแย่ต่อเนื่องก็ตามและกระแสต่อต้านของแฟนบอลหลายกลุ่มจะมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าตระกูลเกลเซอร์ครับก็จะยังให้โอกาสโซชาทำทีมฟื้นและพลิกสถานการณ์ให้กลับมาดีให้ได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับมีเงื่อนไขสองข้อครับที่โอเล่จะต้องทำให้ได้อย่างแรกคือการไม่ตกรอบแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับและเงื่อนไขที่สองครับซึ่งพ้องกับสิ่งที่ริชเฟย์ผู้สื่อข่าวดาวรุ่งจาก Manchester Evening News รายงานก่อนหน้านี้นั่นคือขอแค่สโมสรทำอันดับติด top four ก็พอแล้วนะครับดูบอลกับแนทเองยังคงมองนะครับว่านี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนถึงการขาดความทะเยอทะยานของบอร์ดบริหารและตระกูลเกลเซอร์ครับอย่างไรก็ตามนะครับวิดเวลก็ทิ้งท้ายครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยต้องได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่าวัตฟอร์ดนะในกรณีที่โซชาเนี่ยต้องการให้สถานการณ์ทุกอย่างในทีมมันดีขึ้นหรือว่าคลี่คลายลงครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังไม่มีระบุชัดเจนครับว่าถ้ายูไนเต็ดเก็บแต้มไม่ได้เลยกับเชลซีและอาร์เซนอลในอีกสองเกมถัดมาหลังจากวัตฟอร์ดเนี่ยบอร์ดจะมองเรื่องนี้ยังไงครับแต่ที่แน่ๆนะครับแฟนบอลส่วนใหญ่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงครับและไม่ต้องการลุ้นแค่ top four ทุกปีครับกองทัพปีศาจแดงต้องการลุ้นความสำเร็จครับการที่เกลเซอร์วางเป้าแค่ top four ทุกปีเนี่ยนั่นคือสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ทำไมแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยเรียกร้องเหลือเกินเพื่อที่จะให้มีการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรครับก็อย่างที่ผู้นำการประท้วงเมื่อคืนอย่างซาอิดบอกนะครับแฟนบอลควรจะแสดงออกต่อไปไม่ควรหมดศรัทธาที่ต้องการให้ทีมดีขึ้นครับเกลเซอร์คุณเคยสัญญาว่าคุณจะฟังเสียงแฟนบอลบ้างแฟนบอลส่วนใหญ่แค่อยากเห็นทีมไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็เท่านั้นเองแหละครับและก็มีผลงานในสนามที่มันดีขึ้นกว่านี้และสโมสรที่เรารักครับควรจะทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะสายเกินไปครับหรือว่าถ้าสโมสรไม่ทำอะไรเลยเหมือนเดิมบอร์ดไม่ทำอะไรเลยเหมือนเดิมครับบางทีนี่อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายในปีนี้ที่จะมีการนัดประท้วงใหญ่ใส่ตระกูลเกลเซอร์ครับอย่าลืมกลุ่ม Open Chat ด้านล่างนะครับใครจะไปอยู่ในกลุ่มคุยกันเรื่องปีศาจแดงเต็มอิ่มแล้วนะครับก็สามารถคลิกแล้วก็กดไป add เข้ากลุ่มกันได้นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่